โอ๊ยคุณโอ๊ย
เฮ้ย
คุณช่วยฉันด้วยค่ะโอ๊ย
คุณครับ
โอ๊ย
คุณมีน้ำ
ถูกน้ำคำแตกอะ
เอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เสียงอะไรเหรอคะ
โอ๊ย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 
นางนี่มันเป็นใครบอกมานะว่ามันเป็นใครอะ
โถ่ไอ้กี้อย่าเพิ่งโวยวายได้ไหมเนี่ยคุณมาช่วยกันก่อนดูไหมเขาจะคลอดอยู่แล้วเนี่ย
นี่มันท้องกับคุณเหรอ เธอท้องกับผัวฉันเหรอนี่สารเลว
เฮ้ยโถ่ไอ้กี้นี่คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณไม่เห็นเลยไงว่าเขาท้องอ่ะ
โอ๊ย
มันเกินไปแล้วนะตั้มคุณปกป้องมันแถมยังขึ้นเสียงใส่ฉันอีกคุณเห็นนางเมียน้อยดีกว่าฉันเหรอ
โถ่ไอ้กี้เขาไม่ใช่เมียผม
ฉันไม่เชื่อหรอกยืนกอดกันขนาดนั้นอะบอกไม่ใช่เมียน้อยได้ไง
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
ไปคบกันตอนไหนไปนอนกันตอนไหนถึงได้ท้องโตขนาดนี้บอกมานะ
โถ่ไอ้กี้เขาไม่ใช่เมียผมเด็กในท้องเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกผมคุณฟังนะกี้ตอนเนี้ยคุณรีบโทรหารถพยาบาลด่วนเลยเขาไม่ไหวแล้วเนี่ยเขาจะคลอดอยู่แล้วเนี่ยกี้
ฉันไม่ทำ ฝันไปเถอะทำไมฉันต้องช่วยนางเมียน้อยของคุณด้วยคุณเลือกมานะระหว่างมันกับฉันเนี่ยคุณเลือกใคร
กี้แล้วทำไมผมต้องเลือกด้วยเนี่ยผมไม่รู้จักเขา
ได้ถ้าคุณไม่เลือกฉันไปเอง
โถกี้ นี่ผมแค่พยายามจะช่วยเขาเองนะกี้
โอ๊ย โอ๊ย ช่วย ช่วยฉันด้วยฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
คุณ เอาไงเอากันวะเดี๋ยวผมพาคุณไปโรงพยาบาลเอง ไปขึ้นรถ
โอ๊ย โอ๊ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคุณโอ๊ย
คุณนั่งดีๆก่อนนะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ไหวแล้วค่ะฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
คุณอดทนอีกแป๊บนึงได้ไหม
ฉันไม่ไหวแล้วค่ะฉันไม่ไหวแล้วโอ๊ย
เอาไงดีวะเนี่ย ไปโรงพยาบาลไม่ทันแน่ มา เดี๋ยวผมทำคลอดคุณเอง
โอ๊ย โอ๊ย
เอ้า ทำไมไม่รับวะเนี่ย ยังไม่รับอีก
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เบ่งเลยครับฮึบฮึบ
โอ๊ย
เอ้าเบ่งเลยครับ
โอ๊ย
เบ่ง
โอ๊ย
เบ่งอีกครับ
โอ๊ย
ไอ้เลว มึง
โอ๊ย
เบ่งเลยครับเบ่งเลย เบ่ง เฮ้ย นี่คุณเป็นใครเนี่ยแล้วคุณมาต่อยผมทำไมเนี่ย
ฉันสิต้องถามว่าแกเป็นใครมายุ่งอะไรกับเมียฉันวะฮะ
นี่เมียคุณเหรอ
ก็เออดิวะ
งั้นดีเลยคุณมาดูเมียคุณส่วนผมเนี่ยผมจะไปง้อเมียผม
นี่ ขึ้นคร่อมเมียฉันขนาดนี้แล้วจะชิ่งไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอไม่มีทางเว้ย
หยุดนะเบมันไม่ใช่แบบที่คุณคิดนะ
เธอเองก็เหมือนกันท้องโตขนาดนี้ยังเล็ดไม่เลิก ฉันกินข้าวแล้วไม่ได้กินหญ้า เห็นข้าวตาแบบนี้อย่ามาตอแหลเลยนะพระสิยาเราเลิกกันเถอะฉันรับไม่ได้
โอ๊ย
โถ่ไอ้บ้า ไอ้ปัญญาอ่อน ฟังคนอื่นเขาพูดบ้างสิวะ
โอ๊ย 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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย คุณ
ฉันจะไม่ทนอีกแล้วไอ้ผู้ชายสารเลว ไอ้ผัวแห่งซวย ฉันจะหย่าแกไปอยู่กับเมียน้อยของแกเลยไป ฉันจะหย่าได้ยินไหม
รถผมจอดไกลหน่อยนะครับ คุณพอเดินไหวไหม
ไหวค่ะฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแล้วนี่สรุปคุณติดต่อสามีคุณได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะเขาไม่มาเยี่ยมฉันไม่มาดูลูกเลยอะ
เหมือนเมียผมเลยครับ นี่โทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่อ่านไม่รู้หายไปไหน
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ฉันทำให้คุณกับภรรยาของคุณต้องทะเลาะกันนะคะ
ไม่เป็นไรครับมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับเดี๋ยวพอผมเจอแล้วก็ได้อธิบายสักพักก็คงหายเอง
ฉันอยากไปขอโทษภรรยาของคุณด้วยตัวฉันเองอะค่ะ
เอาไว้ให้ผมหาภรรยาของผมเจอก่อนแล้วกันนะครับค่อยว่ากัน อะไรเหรอครับ เฮ้ย นั่นสามีคุณนี่
แล้วนั่นก็ภรรยาของคุณ คุณรู้ไหมคะ ก่อนฉันจะมาเจอคุณเนี่ย ฉันทะเลาะกับเขาค่ะ เพราะว่ามีคนมาบอกฉันว่าผัวของฉันอ่ะมันมีชู้ ฉันโมโหก็เลยเดินมาเรื่อยๆ จนมาเจอคุณเนี่ยแหละค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็มีคนมาบอกว่าเมียผมมีชู้เหมือนกันครับ แต่ผมก็ไม่เคยเชื่อนะ
แล้วภรรยาของคุณก็คือชู้ของผัวฉัน
ใช่ แล้วผัวของคุณก็คือชู้ของเมียผม
นี่คุณรู้ไหมว่าตอนที่ผมเห็นไอ้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยมันทำคลอดให้นางบิวเนี่ยผมคิดอะไรอยู่รู้ไหมผมคิดว่าโชคเนี่ยกำลังเข้าข้างเราอยู่นะ <laughs> ผมจะฟ้องนางบิวข้อหาที่มันมีชู้ไงเราจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับมัน <laughs> คนผิดคือมันไม่ใช่พวกเรา
ฉันก็เหมือนกันค่ะ ตอนที่ฉันเห็นเมียของคุณเนี่ยยืนกอดกับผัวฉันอยู่เนี่ย ฉันโคตรดีใจเลยค่ะ ฉันจะได้มีข้ออ้างที่จะหย่ามัน โดยที่ฉันเนี่ยไม่ใช่คนผิด คอยดูนะคะ ฉันจะเรียกค่าเลี้ยงดูให้หมดตัวเลย
ไม่นึกไม่ฝันเลยนะครับว่าเกมมันจะพลิก เพราะว่าเราสองคนเนี่ยจริงๆแล้วเราก็เป็นชู้กัน <laughs> ไม่ใช่พวกมัน แต่ว่าถ้าเกิดมันรู้เนี่ยผมคงต้องจ่ายค่าปรับเป็นเงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> นี่ฉลาดจริงๆเลย เฮ้ย บิว
ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนบอกผมว่าคุณมีชู้แต่ผมก็พยายามเชื่อใจคุณมาตลอดแทนที่คุณจะสำนึกกี้แต่ไม่เลย คุณไม่เคยสำนึกเลย แล้วคิดจะฟ้องว่าผมมีชู้เหรอ คุณนั่นแหละที่จะโดนฟ้องแล้วคุณต้องเป็นคนจ่ายเงินให้ผม
ไม่นะคะตั้ม ตั้มคะ คุณอย่าทำแบบนั้นนะคะ คุณไม่รักฉันแล้วเหรอคะ
ตอนนี้เหรอ ผมขยะแขยงคุณมากกว่ากี้ไม่ต้องมาตีหน้าเศร้าบีบน้ำตากี้มันจบแล้ว เลิกหาข้อแก้ตัวสักที
แกก็เหมือนกันไอ้เบ แกไม่สนใจฉันเนี่ย ฉันยังทนได้ แต่นี่แกไม่สนใจลูก ฉันคลอดลูกนอนโรงพยาบาลตั้งหลายวัน แกกลับไม่เคยมาเยี่ยม แต่อยู่กับอีนางเมียน้อยเนี่ย ฉันทนไม่ไหวหรอกนะ เราเลิกกันเถอะ
บิวก็ผมขอโทษอะยกโทษให้ผมเถอะนะบิวนะ
มันสายไปละ
บิวนี่ไม่กลัวลูกไม่มีพ่อเหรอ
ถ้ามีพ่อเร็วๆแบบเนี้ยไม่มีซะดีกว่า เตรียมเงินไว้ให้เยอะๆนะคะ เพราะฉันจะฟ้องให้หมดตัวเลย อย่าคิดนะ ว่าจะไปเสวยสุขอยู่กับไอ้ชูเนี่ย
อ๋อคุณบิวครับ ผมมีทนายเก่งๆอยู่นะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ ฮอกกี้ เชิญคุณกินข้าวกับชู้อ่ะให้อิ่มไปเลยนะวันนี้ เพราะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่คุณจะได้กินของแพงๆแบบนี้ ลาก่อนนะกี้
ตามคะ โอ๊ยทำไงดีวะเนี่ย
จะโดนฟ้องเท่าไหร่วะเนี่ย
คุณกี้คะ คุณอุ้ยกับรถคันนี้มาค่ะ
อุ้ยมาเหรอ เอาโทรศัพท์ให้ฉันเลย
ไม่ทันแล้วค่ะ
กี้นี่คุณทำอะไรอ่ะ
มาแล้วเหรอคะอุ้ย
กี้ นี่คุณท้องอยู่นะ ว่ายน้ำไม่ด้วยเหรอเนี่ย
แหมอุ้ยคะ คนท้องเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายสิคะยิ่งออกกำลังกายในน้ำเนี่ย ยิ่งดีต่อคนท้องนะคะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองอ่ะ
คุณพ่ออย่าไปเชื่อนะคะ มันไม่ได้ท้อง
นี่แคนดี้เรียกนักกี้ว่ามันเลยเหรอ เรียกแบบนี้ได้ไงฮะ แคนดี้ ขอโทษนักกี้เขาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ หนูจะไปขอโทษทำไม หนูไม่ขอโทษคนเร็วๆแบบนี้หรอก
แคนดี้
หนูจะพิสูจน์ให้พ่อดู
นี่แกจะทำอะไรอ่ะ
แคนดี้ นี่หนูทำอะไรอ่ะ
แคนดี้
กี้
แคนดี้ทำไมหนูทำแบบนี้
ก็หนูเกลียดมัน
แคนดี้ ยิ่งหนูทำแบบนี้หนูยิ่งจะโดนพ่อดุนะ
หนูไม่กลัวหรอก พ่อจะดุพ่อจะตี ก็เอาเลย พ่อไม่เคยรักหนูอยู่แล้ว ไม่เคยเชื่อหนูด้วย รักแต่ยายนั่น หนูเกลียด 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 หนูเกลียด
กี้จะหนีผมทำไมอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่ง
โหกี้ ผมขอโทษนะ ขอโทษแทนแคนดี้ด้วยอ่ะ อย่างงอนผมนะ มา ให้ผมช่วยคุณขึ้นเถอะ
ไม่ต้องมาช่วยฉัน ถ้าขืนเข้ามาก็รู้ว่าสิว่าฉันไม่ได้ท้องอะ หยุด หยุดอยู่ตรงนั้นนะไม่ต้องเข้ามา
กี้ นี่คุณท้องอยู่นะ คุณขึ้นได้เหรอมันอันตรายนะ
ฉันขึ้นสายเองได้ ถ้าคุณรักฉันจริงอ่ะคุณก็ไปคุยกับลูกคุณสิ
กี้ คุณขึ้นเองได้แน่นะ
ค่ะ
แคนดี้ ตามพ่อมาเดี๋ยวนี้
แกตายแน่แคนดี้ นางเบล รีบเอาหลานของแกเนี่ยออกไปจากหน้าฉันสักที ฉันเบื่อขี้หน้ามันเต็มทนละ
แคนดี้ไปกับน้าปะ
เราต้องคุยกันนะแคนดี้ พ่อบอกตรงนะ พ่อไม่ชอบเลยที่ลูกทำแบบนี้ ถ้าพ่อไม่ดุลูกไม่สอนลูกเนี่ย อีกหน่อย ลูกก็ทำรุนแรงมากกว่าเดิมอะ ถ้าลักกี้เขาบาดเจ็บ หรือเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ลูกรับผิดชอบไหวเหรอ
น้องแคนดี้ไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
คุณก็เอาแต่ให้ท้ายอะ จนแคนดี้เขาจะเสียเด็กอยู่แล้ว ตามใจกันแบบนี้เนี่ย อีกหน่อย ต้องเกิดเรื่องขึ้นสักวันนะ ต่อไปนี้เนี่ย ห้ามหาเรื่องลักกี้อีก ถ้าไม่ชอบเขาเนี่ย ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ถ้าคราวนี้ลูกไม่เชื่อฟังพ่ออีกแล้วก็ พ่อจะตีลูกแล้วนะอย่าให้พ่อทำถึงขนาดนั้นเลย ถือว่าพ่อขอร้อง
พ่อดุหนู พ่อหลงแต่ยายนั่น นะบิว หนูคิดถึงแม่
น้าก็คิดถึงเหมือนกัน
ทำไมนะบิวไม่มาเป็นแม่ของหนู ทำไมนะบิวปล่อยให้ยายปีศาจนั่นเข้ามาในบ้านของเรา แถมยังเป็นคนใช้ของมันอีก ทำไมคะ ทำไม
บิว
กลับมา
กี้ นี่บิว น้องสาวของเมียผมเองอะ
น้องสาวของเมียเก่าที่ตายไปแล้ว แล้วทำไมยังอยู่ที่นี่ล่ะคะ
อ๋อ กี้ก็บิวเขาช่วยในแคนดี้ไง
แต่เขาก็เป็นน้องเมีย ยังไงกี้ก็ไม่ไว้ใจหรอกค่ะ
โถกี้ ผมไม่คิดอะไรกับบิวอยู่แล้วอะ
ถ้าเขาอยากอยู่ที่นี่ เขาต้องยอมเป็นคนใช้ เขายอมได้ไหมคะ
เอาจริงเหรอกี้
ไม่งั้นเนี่ยก็ไล่มันออกไป เพราะเห็นหน้ามันแล้วเนี่ย กี้ก็อดนึกถึงเมียเก่าของคุณไม่ได้ ว่าไง จะยอมเป็นคนใช้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ ฉันจะยอมเป็นคนใช้ ขอให้ฉันอยู่ที่นี่นะคะ
น้าจะอยู่ในฐานะอะไรอ่ะ น้าก็ยอมได้ ขอแค่ น้าได้ดูแลหนูก็พอ น้ารับปากกับแม่ของหนูเอาไว้แล้ว ว่าจะดูแลหนู
อุ้ยคะ ฉันมีเรื่องอยากจะขอคุณเรื่องนึงอะค่ะ
คุณจะขออะไรเหรอครับ ว่ามาได้เลยครับ
ถ้าฉันตายไป คุณแต่งงานกับบิวได้ไหมคะ นะคะอุ้ย ฉันจะได้วางใจว่าจะไม่มีใครทำร้ายลูกของเรา คนที่ฉันรักสองคนได้แต่งงานกัน แล้วก็ช่วยดูแลแคนดี้กันนะคะ
เป็นเพราะหนูน้าบิวถึงต้องโดนเขารังแก
พอแคนดี้ น้ายอมทำได้ทุกอย่างน้ารักแคนดี้นะ
โหกี้ บ้านหลังนี้ใหญ่สมกับที่คุณเล่าให้ผมฟังเลยนะเนี่ย เกมนี้แพงไหมผมขอได้ไหม
ไม่ได้
เก่งซะด้วย อยากโดนเตะไหมนางหนู
สักทีก็ดีเหมือนกันนะคะ ฉันรำคาญมันเต็มทนแล้ว
อย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่านะ ถ้าแกเข้ามา ฉันฟ้องพ่อแน่
แล้วตอนนี้พ่อแกอยู่ไหนวะ กว่าพ่อแกจะมา แกคงโดนไปหลายทีแล้ว ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเลยวะ มานี่เลย
อย่านะ
อย่านะ
นะบิว เราโทรฟ้องพ่อกันดีกว่า ว่ายายกี้พาผู้ชายเข้าบ้าน
หยุดนะ กล้าเหรอ ถ้าพี่อุ้ยเขารู้ว่าคุณตบลูกสาวเขาอะเขาคงไม่ปล่อยคุณไว้แน่ ฉันว่าเราต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะคะ
งั้นแกก็ช่วยบอกหลานแกด้วยว่าอย่ามาเสือกเรื่องของฉัน ออกไปได้แล้ว
ไปกันเถอะแคนดี้
เดี๋ยวก่อน ในฐานะที่แกเป็นคนใช้เนี่ยฉันขอสั่งให้แกไปทำความสะอาดสระว่ายน้ำ ไปสิ
นะบิวให้หนูช่วยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะทำเอง งานนี้มันเกินกำลังเด็กอะ
แต่นะบิวต้องโดนทำโทษเพราะหนู
งั้นก็ค่อยๆทำนะ ทำได้แค่ไหนอะก็เอาแค่นั้น
นะบิวเขากอดกันด้วย
อย่ามอง
นะบิวเขาจูบกันด้วย
น้าบอกว่าอย่ามองไง
นะบิวทำไมเราไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อ
เมื่อก่อนน่ะน้าคิดว่าเราจะอยู่กันแบบสันติ แต่วันนี้เขาทำเกินไปมาก เขาให้ผู้ชายคนนี้มาทำลายแคนดี้อ่ะน้าจะไม่ทนอีกต่อไป
แล้วน้าบิวจะทำยังไงคะ
อุ้ยล่ะ
คุณอุ้ยไปทำงานต่างจังหวัดค่ะ
แล้วทำไมแกไม่บอกฉัน
ฉันก็เพิ่งรู้เมื่อเช้านี้เองอะค่ะ น่าจะเป็นงานด่วนนะคะ
นี่ แล้วแกรู้ไหมว่าเขาจะไปกี่วันอะ
น่าจะหลายวันนะคะ เพราะว่าเห็นเอากระเป๋าใบใหญ่ที่สุดไปเลยอะค่ะ
เยี่ยมไปเลย ที่รักคะ คุณอยากมานอนบ้านคนรวยไหมคะ
เตียงคุณเนี่ยโคตรนุ่มเลยที่รัก
คุณจะอยู่ที่นี่สักกี่วันก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้บ้านหลังเนี้ย เป็นของเราสองคนเท่านั้นค่ะ
งั้นเหรอ
อุ้ย คุณไม่ได้ไปทำงานต่างจังหวัดเหรอคะ
ฉันโกหกเอง
นี่นางเบล ที่รักคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้นั่งโซฟานุ่มๆแล้วนี่ ทีนี้แกอยากลองโดดน้ำบ้างไหมล่ะ
เฮ้ยกี้ช่วยผมด้วยกี้
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกจะทำอะไร
เอ้า ก็พาแกไปว่ายน้ำด้วยกันไงมานี่
ไม่ไปฉันไม่ไปไปนะโอ๊ยไป
มานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะพาฉันไปไหนอ่ะ
เฉย
เฮ้ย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 
โอ๊ยคะฉันเป็นเมียคุณนะคะเอาฉันขึ้นไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะเดี๋ยวลูกของเราจะเป็นอันตรายอ่ะ
ลูกองปลอมมาเหรอกี้ ผมเนี่ย ไม่น่าหลงคารมคุณเลยนะ เสียแรง ที่ผมรัก แล้วก็เชื่อใจให้คุณดูแลบ้านหลังนี้ แต่คุณเนี่ยกลับสวมเขาผม แล้วก็พาชู้ของคุณเนี่ย เข้ามาเย้ยผมถึงในบ้าน
อุ้ยคะฉันขอโทษค่ะอุ้ย ฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะอุ้ย
พอเถอะ นี่ถ้าบิวเนี่ยกับแคนดี้เขาไม่วางแผนนี้ขึ้นเนี่ย ผมว่าคงโง่ไปอีกนานสินะ ผมจะหย่ากับคุณ แล้วคุณเนี่ย ก็จะไม่ได้อะไรจากผมอีกเลยแม้แต่บาทเดียว
ไม่นะคะฉันไม่ยอมอ่ะ
ผมว่าคุณเดี๋ยวชู้ของคุณเนี่ย ขึ้นมาจากสระได้นะ แล้วเก็บข้าวเก็บของออกไปจากบ้านผมซะ
อุ้ยคะอย่าทำแบบนี้เลยนะคะอุ้ย
โถ่ย ออกไปซะ เลิกกลับมาให้ผมเห็นหน้าคุณอีก ออกไป ผมบอกให้ออกไปไง แคนดี้ พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อไม่เชื่อคำที่ลูกบอกอะ
ไม่เป็นไรค่ะ พ่อก็โดนหลอกนี่คะ หนูไม่โกรธพ่อหรอกค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
ตอนนี้พ่อก็โสดแล้ว พ่อกับน้าบิวก็สามารถแต่งงานกันได้แล้วใช่ไหมคะ พ่อไม่ต้องไปหาแม่ใหม่ที่ไหนแล้วนะ หนูอยากให้น้าบิวมาเป็นแม่ของหนู
จะดีเหรอลูก
ไม่รู้แหละ ถ้าพ่อไม่ยอมแต่งงานกับน้าบิว หนูก็จะไม่ให้พ่อเห็นหน้าอีก เย้